สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆ เอ่อ เวลาดูทีวี หรือว่าฟังข่าว คนจะตกงานกันเยอะมาก ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องประหยัด เพราะว่าไม่รู้วันไหนเราจะตกงานหรือว่าแฟนตกงาน เสื้อผ้าไหนที่ว่าดิฉันทำเองได้ ดิฉันก็จะทำเองนะคะ หมวก กางเกง เดินเล่น ออกกำลังกาย ก็จะทำลง YouTube แล้วก็ทำใส่เอง หาเวลาว่างที่มีอะค่ะ มาทำให้เกิดประโยชน์ ยิ่งถ้าในครัวเรือนที่ว่ามีกันหลายๆคน มันก็จะมีเสื้อผ้าต้องซ่อมต้องอะไรพวกนี้ค่ะ ว่างๆก็ซ่อมนั่นซ่อมนี่ไปนะคะในบ้าน ดิฉันก็ใส่ได้ใส่ออกไปออกกำลังกายไปใส่โชว์ ก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันนะ จะมาตัด แต่ความที่ว่าดิฉันก็ยังไม่ว่าง ก็เลยยังไม่ได้ทำ ช่วงนี้ออสเตรเลียก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว แต่ว่าเมื่อวานก็มีฝนตกนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นเมฆหมอกอยู่ มาเดินออกกำลังกายใส่เสื้อผ้าที่ว่าตัดเองอะค่ะ แล้วก็ใส่หมวกออกมาเผื่อมีเม็ดฝน ก็เลยได้ได้โชว์ด้วยนะคะ ผลงานตัวเองจะลง YouTube แล้วก็เวลาจะทำที่ต้องการที่มัดผมนะคะ ก็ทำเองโดนัท เคยทำขาย ทำให้เพื่อน ทำแจก แจกฟรีอะค่ะ แต่ยังไม่เคยทำลง YouTube คลิปต่อไปจะลง YouTube นะคะ ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ